เจอกันอีกแล้วกับตุ่มน้ำคนเดิม เพิ่มเติมคือบ้านสวยๆ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ พามาชมคอนโด The Origin รามอินทรา 83 นะคะ รามอินทรา 83 อยู่เยื้องๆฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เนาะ ระบบความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะคะ
การมาหน่อย มีเป็นระบบ
Access Control ด้วยคีย์การ์ดเข้าออกอาคารและพื้นที่จอดรถเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง Automation และ Digital Door Lock ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยครบครันจริงๆเลยค่ะ สำหรับคอนโด The Origin รามอินทรา 83 นะคะ เดี๋ยวตามตุ่มขึ้นมาดูบรรยากาศภายในกันเลยนะคะ อาคารที่ตุ่มพามาดูเป็นอาคาร B นะคะ อยู่ชั้น 5 เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะ ฝั่งขวามือเป็นโซนอีกห้องนึงเนาะ แต่ของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือ เดี๋ยวตามตุ่มมาดูฝั่งด้านซ้ายนะคะ ป๋ารออยู่นะ ตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆรออยู่ อายุคอนโดเพียง 3 ปีนะคะ คอนโดห้องนี้ยังไม่ได้เข้าอยู่นะคะ ใช้เก็บของ บ้าง เข้ามาบ้างเพียงเล็กน้อยนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ 27 ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะ มี 1 ห้องรับแขก แล้วก็ห้องครัวเนาะ และมีระเบียงด้านหน้าด้วยนะ พร้อมชั้นวางทีวี เดี๋ยวตุ่มวัดขนาดของห้องให้นะ ห้องรับแขกว่ามีขนาดเท่าไหร่ กว้างคูณยาว 2.4 คูณ 3.4 เมตรเนาะ ห้องนี้นะคะ พร้อมเฟอร์นะคะ ตู้เสื้อผ้า แอร์ 2 เครื่อง แล้วก็ชุดที่นอน หมอน เตียงนอนนะคะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะ คอนโดมีทั้งหมด 3 room type นะคะ มี room type เล็ก แล้วก็ room type กลาง แล้วก็ room type ใหญ่นะคะ ของเราจะเป็น room type กลางนะคะ 27 ตารางเมตร มีกระจกใส บานเลื่อนสไลด์นะคะ 3 ช่อง ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ กั้นระหว่างห้องนอน ห้องรับแขกเนาะ ตามที่เห็นในภาพเลย ของเราอยู่อาคาร B อยู่ด้านหน้าโครงการเลยนะคะ จะมองเห็นถนน รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะ วิ่งผ่าน เดี๋ยวมีภาพประกอบด้วยนะคะ พร้อมผ้าม่านชุดที่นอนนะคะ แล้วก็เตียงนอนพร้อมลิ้นชักนะ ตามที่เห็นในภาพเลย ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะ เพียง 70 เมตรนะคะ สถานีรามอินทรากม. 9 แล้วก็ยังใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ เพียง1สถานีเดอะพรมนาดนะคะ ตรงนี้ การเดินทางสะดวกเลยนะคะ พอดีเห็นจังหวะรถไฟฟ้าสายสีชมพูผ่านมาพอดีนะคะ วิวด้านหน้าก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ กระจกใสกั้น พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนห้องครัวกันนะคะ มีกระจกเลื่อนบานสไลด์กั้นอยู่นะคะ built-in นะคะ พร้อมไมโครเวฟ แล้วก็เครื่องอุ่นร้อนนะคะ สิ่งที่ไม่แถมที่เห็นยกเว้นตู้เย็นนะคะ ไม่ได้แถมให้นะคะ และยังมีระเบียงนะคะ ระเบียงห้องนี้จะอยู่ในส่วนของห้องครัวนะคะ เพื่อระบายอากาศได้ดีในตอนที่เราทำอาหารเนาะ แล้วก็มีส่วนกลางจัดเต็มสำหรับทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Co-living Space Co-working Space Private Meeting Room Private Dining Room Co-Kitchen Space Swimming Pool ระบบเกลือวิว 180 องศาเลยนะคะ อ่างจากุซี่ ห้องซาวน่า ฟิตเนส Library Room ห้องสมุด Playroom ห้องนั่งเล่น และก็ Theater Room ห้องประชุมนะคะและยังมี Rooftop Sky Dining นะคะ หนึ่งเดียวในย่านรามอินทรา ลู่วิ่งดาดฟ้า 400 เมตรนะคะ แล้วก็ยังมีอำนวยความสะดวก Sky Bridge สะพานลอยข้าม 8 อาคารเลยนะคะ สะดวกครบครันนะคะ ส่วนภาพประกอบรายละเอียดของส่วนกลาง ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจกิ้งก้าง เดี๋ยวตุ่มพาชมเลยนะคะ ระบบจัดเต็มเลยค่ะ เรียกได้ว่าหนึ่งเดียวในย่านรามอินทราเลยนะคะ ลู่วิ่งดาดฟ้ายาว 400 เมตร แล้วก็ EV Station รองรับการชาร์จรถไฟฟ้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตุ่มน้ำขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก EP 2 ด้วยนะคะ ติดตามชมรอบหน้าจะรีวิว room type ใหญ่